สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้ผมก็จะพาทุกคนไปดูโครงการคนละครึ่งเฟสสามนะครับเนื่องจากวันนี้มีให้เราอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปนะครับซึ่งท่านผู้ชมหลายคนก็ยังสงสัยอยู่ว่าเราเองต้องทำการยืนยันตัวตนเพิ่มเติมหรือเปล่าวันนี้ผมจะพาทุกคนไปเช็คดูนะครับว่าเราต้องทำการยืนยันตัวตนเพิ่มไหมแล้วหลังจากนั้นก็จะพาทุกคนไปดูวิธีการแก้ไขถ้าเกิดว่าเราต้องยืนยันตัวตนเพิ่ม โอเคไปดูวิธีการเช็คกันก่อนเลยนะครับวิธีการเช็คท่านผู้ชมก็กดเข้ามาที่ อ่า บัญชี G-Wallet ของท่านผู้ชมนะครับมันจะมีโครงการคนละครึ่งอยู่ท่านผู้ชมก็กดเตะเข้าไปครับ อ่าถ้าของใครขึ้นว่าโครงการคนละครึ่งสามารถใช้ได้วันที่หนึ่งกรกฎาคมอันนี้คือไม่ต้องไปยืนยันตัวตนที่ไหนอีกแล้วนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเคสนี้คนที่มีบัญชี G-Wallet เคยทำการ ยืนยันตัวตนที่ตู้ธนาคารกรุงไทยนะครับหรือว่าให้พนักงานกรุงไทยที่สาขาเขา ลงข้อมูลให้แล้วเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมก็จะได้ข้อความประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครแตะเข้าไปแล้วเจอข้อความประมาณนี้นะครับ กรุณายืนยันตัวตนเพิ่มเติมเพื่อใช้สิทธิ์โครงการนะครับเคสนี้นะครับท่านผู้ชมต้องทำการแก้ไขนะครับต้องทำการกรอกข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไป ก่อนที่จะกรอกที่แอปพลิเคชัน แอปเป๋าตังเนาะท่านผู้ชมต้องทำการยืนยันตัวตนที่ตู้ก่อนครับโดยที่นำบัตรประจำตัวประชาชนของเรานะครับไปทำการยืนยันตัวตนที่ตู้ให้สำเร็จหลังจากนั้นนะครับท่านผู้ชมก็มาทำการกรอกข้อมูลโดยที่กดเข้าไปที่ยืนยันตัวตนแล้วก็จะมีข้อมูลให้ท่านผู้ชมได้กรอกนะครับซึ่งข้อมูลมันก็เยอะนะครับ ถ้าใครทำไม่ถูกก็สามารถดูคลิปเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับดูคลิปที่ผมเคยกรอกไว้ ได้นะครับ ส่วนใครที่มีบัญชี G-Wallet แล้วเคยยืนยันตัวตนที่ตู้แล้วถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมออกจากบัญชี G-Wallet หรือว่าลบแอปเป๋าตังท่านผู้ชมก็ต้องมาทำการกรอกข้อมูลใหม่นะครับแต่ท่านผู้ชมเพียงไม่ต้องเดินทางไปที่ตู้แล้วนะครับเพราะท่านผู้ชมเคยไปที่ตู้แล้วเนาะสรุปก็คือนะครับทุกเคสนะครับที่รับโครงการคนละครึ่งเฟสสามนี้ต้องผ่านการยืนยันตัวตนที่ตู้ธนาคารกรุงไทยนะครับเดี๋ยวไปดูวิธีการกันนะครับว่าวิธีการ ยืนยันตัวตนที่ตู้เป็นอย่างไรไปครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้ผมก็จะมายืนยันตัวที่ตู้ธนาคารกรุงไทยนะครับตู้ธนาคารสีเทาๆแล้วก็มีสมาชิกนะครับถามเข้ามาว่าเราสามารถฝากบัตรประจำตัวประชาชนให้แฟนเรามายืนยันตัวแทนได้ไหมให้ลูกของเรา มายืนยันตัวแทนได้ไหมให้คนที่ไว้ใจนะครับมายืนยันแทนได้ไหมคือจะฝากบัตรแล้วก็ให้เขาไปทำการยืนยันตัวตัวตนให้เนาะ อันนี้ถ้าถามผมผมไม่รู้นะครับท่านผู้ชมเพราะว่าผมก็ไม่เคยทำการยืนยันตัวให้ใครเนาะ แต่ถ้าตามข้อกำหนดและก็เงื่อนไขของเขานะครับที่อยู่หน้าตู้เขาบอกว่าไม่สามารถฝากคนอื่นมาได้นะครับก็ก็ต้องเป็นเจ้าตัวเท่านั้นที่ต้องทำการกดยินยอมกดตกลงเนาะ โอเคข้อนี้ผมตอบไม่ได้นะครับแต่ถ้าตามระบบก็ตามที่ผมพูดมาเมื่อกี้เนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปกันครับแต่ผมขอแต่งตัวก่อนแป๊บหนึ่งนะ นี่นะครับ ตอนนี้ผมพร้อมแล้วนะครับท่านผู้ชม โอ้มืดมากเลยมองไม่ค่อยเห็นเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปกัน วันนี้ผมก็เตรียมเป็นบัตรประจำตัวประชาชนมานะครับ นี่บัตรประจำตัวประชาชนของผม เป็นแบบสมาร์ทการ์ดเนาะ แล้วก็นี่ยางลบนะครับ อันนี้เผื่อไว้เฉยๆนะครับ เพื่อที่เผื่อว่าข้อมูลนะครับ ในบัตรของเราไอ้แผ่นชิปเนี่ยมันสกปรกก็จะได้เอายางลบตัวนี้ถูเข้าไป ผมก็เตรียมมาพร้อมเลย จะได้ไม่ต้องไปหา ให้มันเสียเวลานะครับ ใครจะใช้เทคนิคนี้ก็ได้นะ โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ นี่นะครับ ตู้ที่เราจะทำการยืนยันตัวนะครับ เป็นตู้ของธนาคารกรุงไทยสีเทาๆอย่างนี้นะครับ ข้างล่างก็จะเขียนว่า confirm ไอ ดี นะครับ แล้วก็มีภาษาไทยเขียนว่าตู้นี้ยืนยันตัวตนเพื่อเปิดบัญชีได้นะครับ ภายในหน้าตู้ก็จะมีช่องเสียบบัตรประจำตัวประชาชนครับอยู่ช่องนี้ อันนี้จะเป็นช่องเสียบ เอ ที เอ็ม นะ คนละช่องกัน แล้วก็ข้างหน้าตู้เขาก็จะเขียนว่าสแกนบิลจ่ายด่วนยืนยันตัวตนถอนเงินไม่ใช่บัตรอะไรประมาณนี้นะครับ มองเห็นไหมกล้องโฟกัสหรือเปล่า อ่านะครับ ขั้นแรกเลยกดไปที่ยืนยันตัวตนครับ ไม่ต้องทำอะไรนะครับ กดไปที่ตู้ก่อนเลยนะครับ ตอนนี้ก็จะมีข้าพเจ้ารับรองว่าการดำเนินการสอดบัตรประจำตัวประชาชน อ่า ข้าพเจ้าเป็นเจ้าของบัตรเองนี่นะครับ ข้อมูลที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ ข้าพเจ้าไม่ได้อายุต่ำกว่า สิบห้า ปีอะไรเนี่ย ประมาณนี้ เราก็ต้องกดรับทราบนะครับ จากนั้นก็กดยินยอม จากนั้นเขาจะให้เราเสียบบัตรประชาชนครับ เราก็เสียบครับ โดยที่หงายขึ้น แล้วก็เสียบเข้าไปช่องนี้ กึ้งอย่างเงี้ยนะครับ ระบบเขากำลังทำการตรวจสอบนะครับ เขาจะบอกว่าโปรดรอสักครู่ นี่ครับ ตอนนี้ก็มองไม่ค่อยเห็นครับ เพราะว่าใส่แว่นตา <laughs> นี่นะครับเขาบอกว่าธนาคารได้รับข้อมูลของท่านเรียบร้อยแล้วโปรดเก็บบัตรประชาชนของท่านขอให้ท่านรอสักครู่ จึงไปดำเนินการต่อในแอปพลิเคชันของท่าน ขอบคุณที่ใช้บริการเราดึงออกครับ จากนั้นก็ไปทำต่อที่แอปพลิเคชันของเรานะครับ โอเคนะครับ ผมก็ได้ทำการยืนยันตัวตนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ตู้ธนาคารกรุงไทยสีเทาๆเมื่อกี้เนาะเดี๋ยวผมจะมาอธิบายเพิ่มเติมนะครับท่านผู้ชม แต่ผมขออนุญาตถอดหมวกถอดแว่นตาก่อนมันอึดอัดเหลือเกิน <laughs> ว้ายอ่ะนะครับ เรียบร้อยเลยเนาะสรุปคลิปนี้ก็คือผมถ้าถามผมนะว่าทำได้หรือเปล่า ถ้าเราจะฝากให้ลูกของเราหรือให้แฟนของเราให้คนที่เราไว้ใจนะมาสอดบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็ทำการยืนยันให้ ถ้าถามผมผมไม่สามารถตอบได้ครับเพราะผมไม่เคยทำให้ใครเนาะแต่หน้าตู้เมื่อกี้เขาก็เขียนบอกนะว่าข้อมูลที่สอดเข้าไปนะครับต้องเป็นข้อมูลของผู้ถือบัตรเท่านั้นผู้ที่จะสอดเนาะผมตอบไม่ได้แต่ระบบเขาเขียนอย่างนั้นนะครับท่านผู้ชม หลังจากนี้นะครับ เราก็ไปทำการดำเนินการต่อที่แอปพลิเคชันนะครับ การดำเนินการยืนยันตัวตนที่ตู้เมื่อกี้มันไม่ได้ช่วยให้เราได้สิทธิ์อะไรพิเศษ แต่มันจะช่วยให้เรานะครับ ยืนยันตัวตนผ่านง่ายขึ้นนะครับ ผ่านง่ายขึ้นในที่นี้ก็คือการสแกนใบหน้า แล้วก็ข้อมูลปัจจุบันเราได้อัปเดตเข้าไปแล้วนะครับ มันก็จะง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ และทีนี้พอมีปัญหาเราก็ไม่ต้องมาที่ตู้ ไม่ต้องไปที่สาขาอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ก็จะมาชี้แจงเพียงแค่นี้เนาะ ถ้าเกิดว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากติดตามผลงานของผมต่อไปก็กดติดตามไว้นะ คลิปนี้ผมว่ามีคนด่าผมแน่นอนเลย โอเคผมไปแล้วครับ